แค่เจอตัววาร์ปนั่นก็หลอนแล้วครับมีตัวแบบนี้อยู่ตามเสียงอ้าวอ้าวอ้าว อะไรอ่ะ โอ้มีบันไดมีบันได อย่าเพิ่งล่วงเอ้ย สรุปว่ายังไม่ตายใช่ไหม นะอุตส่าห์หนีมาได้แล้วครับสุดท้ายฮะไซมอนก็ล่วงตกลงมานะ อะไรเอ่ย เป็นเหล็กแป๊บเหรอเดี๋ยวเอาขึ้นไปด้วยครับนี่คืออาวุธของเราชิ้นแรกฮึบ นั่นคือการกด spacebar นะ spacebar คือการกระโดดครับแต่ว่าไม่ใช่การปีนบันได เหล็กไปไหนละเหล็กไปไหนละ ฮึบ แต่ว่าสภาพร่างกายเราบาดเจ็บด้วยนะ เดี๋ยววางมันนะครับให้มันเงียบๆนะถ้ามีไอ้เจ้าตัวนั้นอยู่นะครับหรือสิ่งที่เรียกว่า proxy อาจจะเป็นปัญหากับเราได้ เอาล่ะที่นี่น่าจะเป็นสถานี Shuttle Station นะครับหรือระบบขนส่งรถรางนั่นเอง มีประตูด้านซ้าย เดี๋ยวเราหาที่ที่เราสามารถรักษาตัวเองได้ก่อนนะ ดูซิว่า มันจะ มีไหมนะไอตัวจิ้มจิ้มอะ อะไรอะ <laughs> มันวิ่งไม่ได้ มันวิ่งไม่ได้ครับบาดเจ็บ
Don't move. It's okay.
What?
It's over now. Relax.
แอชลีย์บอกว่าไม่จำเป็นต้องขยับ
What are you doing?
เราสบายดี
Hanging out like couples do.
We're not.
You don't want me?
Yes, of course, but what happened?
We fell in love.
เหมือนเสี้ยวนาทีหนึ่งนะครับ ไซมอนเห็นภาพแอชลีย์ใน บ้านของเราเองอะนะ แอชลีย์ก็ปลอบเรานะครับว่ามันไม่เป็นอะไรหรอกเพราะว่าเราสองคนนั้นรักกันนะ อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้เราไม่สามารถหนีได้ครับถึงจะวิ่งหนีได้ก็หนีไม่ทันนะมันวิ่งเร็วเหลือเกินอ่ะ ตกใจเลยอ่ะ มาสิ จะเอาแป๊บตีหัวให้ เอาล่ะเราถูกผลักให้กระเด็นหรือถูกจับมาไว้ที่นี่นะครับถ้าทางจะพยายามสูบกลืนเราอ่ะเหมือนเหยื่ออื่นๆที่ผ่านมานะ เราก็จะมีรถรางหนีเลยดีกว่า แล้วก็สภาพร่างกายตอนนี้ผมว่ามันโอเคแล้วนะเราเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นครับ มันเหมือนพยายามที่จะผูกเราติดกับเจ้าสิ่งเนี่ย อาจจะเป็นส่วนผสมของอะไรอะผมไม่รู้จะพูดอะไรเดี๋ยวเจลอะไรบางอย่างมั้ง โอ้ข้างล่างเป็น รถรางขนาดใหญ่นะเป็นสถานีขนาดใหญ่เลยฮะ โอ้เยอะมากอะ เดี๋ยวผมคิดว่ามันต้องไปทางนี้แน่ๆนะฉะนั้นไปดูรถรางก่อนนะครับ รถรางที่เราเห็นนะ เปิดไม่ได้แน่เลยโอ้โห โอ้ มีบัตรพนักงานนะครับ ขอดูหน่อยสิเธอเป็นผู้หญิงนะ มีเสียงพูดด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเธอพูดอะไรนะ I need help หรือเปล่า อาจจะเป็นอลิสก็ได้นะครับ หรือว่า พนักงานต่างๆของที่เนี่ยพยายามหนีมาที่รถรางแล้วครับแต่ว่าไม่ทันนะ เฮ้ย มีพ็อกซี่อยู่ในนี้ครับ มาแล้วมาแล้วมันได้ยินเสียงผมเดินไงฉะนั้นผมจะถอยออกมาก่อนนะ ให้พี่เขามา แต่เราจะถอย น่าจะเปิดไฟได้นะครับน่าจะเปิดไฟฉายได้ อย่าหยุดสิเดินต่อไป เราไปซ้ายก็ได้ ตรงนี้มีประตู และตรงนู้นมีถัง นี่น่าจะเป็นบันไดที่เชื่อมต่อกับสถานที่ข้างบนน่ะที่เราลงมานะครับที่ชั้น2น่ะ เป็นระบบไฟครับเราเปิดไฟละ โอ้ย ผมสะดุ้งเลยนะเมื่อกี้ ไฟบ้านี่ เขาเรียกว่าไฟแรงเฟอร์ มี proxy อยู่ข้างในแน่นอนฮะตัวหนึ่ง แต่ว่าทำไมพวกเขาต้องใส่ชุดสีเหลืองเหมือนกันหมดเลยล่ะ และนั่นคือสิ่งที่ผมสงสัยครับ ไม่สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่สงสัยว่าทำไมใส่ชุดสีเหลืองนะ มีปุ่มให้กดด้วย กด ไม่มีสัญญาณครับ ตรงนี้มีประตูให้ปิดด้านขวาไม่สามารถไปได้แต่ว่าห้องนี้สามารถไปได้ฮะ อุ้ยมันอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่ด้านซ้าย ที่พูดนี่คือพยายามไม่ให้กลัวนะพยายามพูดอยู่เรื่อยๆนะครับ <laughs> ห้องอะไรเอ่ยไปดูสิ พยายามอย่าเดินชนข้าวของนะผมไม่คิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ามันตามเรามาแล้วนะเห็นไหม มันตามเสียงเรามานะ แต่ว่าเราต้องไวกว่าฮะ ผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นถึงจะอยู่รอดได้ ฮะมันเข้าไม่ได้อะไซมอนคลานไม่เป็นนะ เป็นทางตันนั่นเอง เราเอาอุปกรณ์ไปสักชิ้นหนึ่งดีไหมเพื่อ ดึงดูดความสนใจนะครับเบี่ยงเบนความสนใจมันเป็นหนังสืออะไรเนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ อ่านไม่ออก ถ้าทางเจ้าตัวนั้นคงชอบ เราถือไปดีไหมเนี่ย คือถ้ามีติดไม้ติดมือไปสักชิ้นหนึ่งอ่ะอย่างน้อยในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ เราก็โยนใส่ได้ไง เราต้องคิดเผื่อไว้ครับ ฮะ อุ้ยอยู่ข้างนู้นอยู่ตรงนู้น เผื่อไว้เผื่อไว้ ไปแล้วไปแล้ว โอเค วางไว้วางไว้เบาๆปิดประตูด้วย ไม่จำเป็นต้องฮิวนะ เก็บไว้ก่อนนะ ดูซิว่าห้องนี้คืออะไร มันเป็นห้องอะไร มีกล่องที่ล็อกไว้กล่องของคาเทจเป็นเหมือนห้องเก็บของนั่นเองฮะเก็บสัมภาระต่างๆน่ะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ช่างต่างๆฉะนั้นเราฮิวเลยฮะ ถ้าไม่มีวาล์วก็คงไม่มีวันนี้ เอาล่ะภาวนาว่าอย่าล็อกเลยครับนั่นแหละ อุดมาแล้วมาแล้ว ปีนขึ้นไป เร็ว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  โอเคที่นี่ มัน ไม่มีประตูนะครับมันไม่น่าเข้ามาได้แล้วนะ แต่ว่าเราก็จะยังคง ย่องไปเรื่อยๆอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมีทางเนี่ย ทางไหนวะเนี่ย ทำไมมีประตูด้วยอ่ะ ชัดเลยอยู่ข้างหน้า เป็นห้องเครื่องเหรอ อ๋อเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับจากประตูที่เปิดไว้ครึ่งๆกลางๆอะนะ โอเคเราจะปิดไว้ เพราะว่าถ้ามันเปิดประตูมาเราก็จะได้ยินไงว่ามันกำลังมา อย่างน้อยก็เตรียมตัวได้ทันนะ ผมไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวนี้มันปีนหลังคาปีนเพดานได้ไหม มันมีเยอะมากเลยอ่ะ เหมือนที่รายงานระบุไว้นะครับว่ามีหลายตัว ตรงนี้มีให้หลบ มันให้หลบแน่ๆล่ะ แล้วก็มีข้าวของให้ขว้างด้วยฮะ เรา โยนล่อให้ไปทางนู้นได้ไหม ประตูที่เปิดไว้อยู่อะทางที่เรามานั่นไงนั่นไง เอาถังเขียวเลยถังเขียวเลย อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยนู่นนู่นนู่นอย่าติดประตูสิ โอ้ย กระเพกกันต่อฮะ โยนผิดทิศชีวิตเปลี่ยนเลยเนาะ มีให้ฮิวด้วย โอเค อุ้ย อย่าเพิ่งรีบมาสิ อย่าเพิ่งรีบมาสิ ปีนเร็วๆปีนเร็วๆไม่รู้คืออะไรแต่ปีนเข้ามาก่อน มีเสียงคนคลางอยู่ข้างนอกนะฮะ เป็นประตูที่ถูกปิดครึ่งๆกลางๆอยู่แล้วนะ อย่า ดูซิว่าเขาจะมาด้านไหนนะครับ เลี้ยวไหมเลี้ยวสิเราสังเกตที่ขานะเลี้ยวมาแล้ว มาเลย ถ้าทางมีหลายตัวนะฮะไอ้ยา มีอะไรให้โยนหลอกล่อไหมมีของอยู่ในห้องนู้นนะที่เรามาแต่ว่าคงไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ หรือจำเป็นต้องใช้นะ เพราะว่าพี่เขา ไม่ยอมเดินออกมาเลย เดี๋ยวไปหยิบของมาก่อนละกัน อะไรที่เบาๆอ่ะนี่แหละ แม่กุญแจ นี่ ยังดังเลยมาสิ เลี้ยวด้วยนะอย่าเดินตรงมา เอามันแค่หยุดมองดู เดินด้วย สำรวจสิ มันมีเสียงดังเนี่ย เอามันมึนเลยอ่ะ สงสัยต้องมีตัวกระตุ้นว่ะ นี่ อ้าว ยืนงง โอเคครับเข้ามาข้างในได้แล้ว I'm in I'm in ตรงนี้เป็นสีแดงนะ เปิดไม่ได้ครับ อันนี้ระวังด้วยนะ ที่น่าสนใจคือถ้า เราไม่สามารถไปตามทางรถรางได้แล้วแล้วจะไปยังไงต่อ หรือว่ามันมีทางเดินเชื่อมระหว่างสถานีอยู่แล้วและนี่คือเรากำลังเดินไปไง อ่าฮะ ทางไหนต่อล่ะ ทางข้างล่างเหมือนมีทางเดินนะครับแต่ว่าตรงเนี้ย ไม่มีให้ไปต่อแล้วอะ สังเกตดีๆนี่ วางเบาๆวางเบาๆ อ๋อ เปิดพลังงานนะ เปิดแล้วหรือยังไงต่อครับ อย่าบอกว่าให้กลับไปทางเดินนะอ๋อหรือว่าต้องไปทางที่ประตูสีแดง ใช่แน่ๆเลยมันมาแล้วก็เสียงอยู่ด้านนอก โอเค อยากจะสู้กับเราก็ได้เลย นี่ครับอุปกรณ์ที่ผมเลือกมามันคือสว่าน สีเขียว เดี๋ยวเราจะไปยืนรอตรงกลางแล้วกัน แล้วก็ เราโยนมาทางนี้นะ เข้ามายังเข้ามายัง เข้ามาสิ โยนเลย เฮ้ยมีบันไดเหรออ๋อแต่มีประตูปิดไว้ครับ เรียบร้อย เจ้าพวกนี้นี่คิดไม่เป็นนะได้แต่ฟังเสียง คือไซมอนปากก้าไงตอนนี้ โอ้ยท่าทางปลอดภัยแล้วนะ เป็น อุโมงค์ระบายน้ำขนาดใหญ่เหรอเดี๋ยวเราลองเดินสำรวจดูนะครับกระโดดลงไปที่เลยเหรอ ตายไหมนั่นนะลงเลยฮะปึ๊บ ผมไม่แน่ใจว่ามีทางใต้น้ำอะไรไหมนะ หรือว่านี่ก็คือทางใต้น้ำนะ ผมว่ามันเป็นสถานที่ที่ใหญ่มากแหละ เพียงแต่ว่า น้ำนะครับ มันถูกปล่อยลงมานะ เราสังเกตเห็น ตัว ซากสนิมต่างๆนะ แล้วก็พืชผักต่างๆนะครับ ที่อยู่ในน้ำเนี่ย แต่คิดว่าคงไม่มีอะไรให้สำรวจนะครับ ในพื้นที่ข้างล่างเนี่ย ฉะนั้นเราปีนบันไดที่เห็นก่อนเลยแล้วกัน มันเขียนว่า Arc Tunnel Access 3 หรือทางเข้าอุโมงค์ที่3นะครับ แล้วเราต้องไปที่ไหนล่ะ จากจุดตรงนู้นน่าจะเป็นจุดที่ดีนะ ถ้าเราปีนขึ้นไปเราก็น่าจะขึ้นไปสูงได้ มีทางให้ข้าม แล้วก็มาทางนี้ แล้วก็มาทางนี้ อ่าฮะ โอเค คือผมจำได้ว่าถ้าเราไปที่โอไมครอนแล้วเนี่ย เราลงไปที่คลามเบอร์ไง จากนั้นไปที่เต่านะครับ จากเต่าเนี่ยมันจะมีอุโมงค์ใต้ดินแบบนี้แหละ ไปที่ไฟนะ ผมมาฟังดูแล้วมันออกเสียงว่าไฟนะครับ ไม่ใช่พายนะ อ่าฮะ อ๋อ ตรงนี้มีทางครับ ฮึบ เฮ้ย เลย โอ้ แคทเธอรีนคงไม่รู้นะครับว่าไซมอนต้องเจออะไรบ้างนะระหว่างทางที่เขาเดินทางมาเนี่ย ต้องไปทางไหนอ่ะ ก็ไม่น่าใช่นะครับ หรือว่าลงไป ถ้าลงไปแล้วยังไงต่อล่ะ มันก็จะเป็นบันไดที่ลงไปข้างล่างเลย ฉะนั้นไม่น่าใช่นะครับ แต่ตรงนู้นอาจจะมีทางไปต่อนะ เพราะว่ามันจะมีตะแกรงนะครับแล้วก็มีกล่อง ผมว่ามันต้องไปทางนู้นแน่ๆเลยนะคงไม่ใช่ปีนขึ้นไปข้างบนนะครับ เอาละลงไป อ้าวทางนี้ชัดๆเลยอะ ไม่ใช่ทางนู้นนะทางนี้อะ ประตูตรงนี้เปิดทิ้งเอาไว้ ส่วนตรงนี้ก็ปิดเอาไว้ สรุปว่าร่างกายของ Imogen Lead เนี่ยถูกผสานเข้ากับ Structure Gel นะครับแล้วที่เราเสียบอยู่เนี่ยเพื่อสูบพลัง Structure Gel เข้ามาอีกทีหนึ่งอะ ทำให้ร่างกายของไซมอนอะฟื้นฟูได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะ อันตรายเป็นโซนต้องห้าม ไปแล้วฮะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้เจ้าตัวนั้นมันตามติดจริงๆอ่ะ